สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคลิปประกอบการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กับดิฉันนางสาวภัทรภรทรงโภคค่ะ วันนี้ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ จะมาเรียนเรื่องห่วงโซ่อาหาร นักเรียนรู้จักห่วงโซ่อาหารกันไหมคะ จำได้ไหมเอ่ยว่าห่วงโซ่อาหารเนี่ยเป็นยังไง ถ้ายังจำไม่ได้คุณครูมีคลิปทบทวนมาให้เด็กๆดูค่ะ ตั้งใจดูกันนะคะ
ห่วงโซ่อาหาร อาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวัน และเช้านี้พีทเพนกวินก็ดูจะกินเยอะเป็นพิเศษ ว่าแต่เคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมเราต้องกิน สาเหตุที่เราต้องกินก็เพราะว่าเราต้องการพลังงานจากอาหารเพื่อการดำรงชีวิต เช่น ในการเคลื่อนไหว เจริญเติบโต หรือรักษาความอบอุ่นให้กับร่างกาย แล้วพลังงานอยู่ในร่างกายได้อย่างไร คำตอบก็คือ พลังงานไหลเวียนระหว่างสิ่งมีชีวิต คล้ายกับห่วงโซ่ที่คล้องต่อกันไป เราจึงเรียกการอยู่ร่วมกันเป็นระบบนิเวศที่มีกลไกต่างๆ เชื่อมโยงเข้าหากันอย่างลงตัว และมีการถ่ายทอดพลังงานนี้ว่า ห่วงโซ่อาหาร พลังงานในห่วงโซ่อาหารเริ่มต้นจากพระอาทิตย์ เช่น ต้นข้าวได้รับพลังงานส่วนหนึ่งจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ต่อมาตั๊กแตนกินใบของต้นข้าว พลังงานที่อยู่ในใบของต้นข้าวจึงถ่ายทอดไปที่ตั๊กแตน หลังจากนั้นกบกินตั๊กแตนและเหยี่ยวก็กินกบอีกต่อหนึ่ง ถ้าในระบบนิเวศนั้นไม่มีอะไรที่แข็งแรงกว่าเหยี่ยว เหยี่ยวก็จะอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร แต่ในความเป็นจริง ห่วงโซ่อาหารนั้นไม่มีจุดสิ้นสุดของการถ่ายทอดพลังงาน โดยเมื่อนักล่าที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารนั้นตาย ร่างกายก็จะเน่าเปื่อย กลายเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ถูกย่อยสลายจนกลายเป็นปุ๋ย หรือสารอาหารในดินให้แก่พืช และนำไปสู่การถ่ายทอดพลังงานต่อไป อาหารมื้อเช้าของพีทถูกแปลสภาพเป็นพลังงานที่เรียบร้อยแล้ว และเขาก็คือผู้ที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร
อ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปประกอบการเรียนการสอนเรื่องห่วงโซ่อาหารนะคะไหนเรามาทบทวนบทเรียนกันอีกครั้งหนึ่งดีกว่า ห่วงโซ่อาหารหมายถึงอะไร ห่วงโซ่อาหารคือการถ่ายทอดพลังงานของสิ่งมีชีวิต ที่มีลักษณะความสัมพันธ์คือการบริโภคต่อกันเป็นทอดๆจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค ทีนี้องค์ประกอบสำคัญของห่วงโซ่อาหารมีอยู่ทั้งหมดสามอย่างด้วยกันคือ ผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลาย อ่ะ ผู้ผลิตคืออะไรเรามาลองดูกัน ผู้ผลิตคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์อาหารหรือสร้างอาหารเองได้ โดยใช้กระบวนการสร้างอาหารโดยการสังเคราะห์ด้วยแสงอาทิตย์ ดังนั้นผู้ผลิตจะต้องเป็นพืชที่มีใบลักษณะสีเขียว เช่น สาหร่ายสีเขียว แกมน้ำเงิน ต้นหญ้า ต้นถั่ว ต้นส้ม ต้น อ่ะ ต่อจากผู้ผลิตจะเป็นผู้บริโภค ผู้บริโภค keyword สำคัญคือสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ จะต้องไปหาอาหารกิน ไม่สามารถสร้างเองได้จากตัวตัวเอง มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ประเภทคือ หนึ่ง ผู้บริโภคพืช เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย สอง บริโภคสัตว์ เช่น สิงโต งู เหยี่ยว สาม บริโภคทั้งพืชและสัตว์ เช่น คน สุนัข ไก่ และสุดท้าย บริโภคซากพืชซากสัตว์ เช่น ไส้เดือน กิ้งกือ ปวก นกแร้ง เป็นต้น ต่อจากผู้บริโภคจะเป็นผู้ย่อยสลาย ผู้ย่อยสลายมีหน้าที่อะไรในระบบนิเวศ ผู้ย่อยสลายจะมีหน้าที่ ย่อยสลายซากพืชและซากสัตว์ต่างๆที่ตายแล้ว ให้กลายเป็นอาหารลงสู่ดินและน้ำ หรือเป็นอาหารของพืชต่อไป ผู้ย่อยสลายประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีแบคทีเรีย เห็ด รา และยีสต์ อ่ะ ต่อมาเรามาดูการเขียนห่วงโซ่อาหาร การเขียนห่วงโซ่อาหารจุดแรกหรือซ้ายมือสุดของเราจะต้องเป็นผู้ผลิต เท่านั้น ถัดมาจากผู้ผลิตให้เป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่ง ต่อจากผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งเป็นผู้บริโภคอันดับที่สอง และสุดท้ายให้เรียกว่าเป็นผู้บริโภคอันดับสุดท้าย การเขียนห่วงโซ่อาหารจะมีสัญลักษณ์แทนการเขียนห่วงโซ่อาหารนั่นคือลูกศร หัวลูกศรจะชี้ไปทางผู้บริโภคเท่านั้น อ่ะ เข้าใจไหมคะนักเรียน ทีนี้เรามาทบทวน การเขียนห่วงโซ่อาหาร อ่ะดูจากรูป อะไรเป็นผู้ผลิต อ่ะ ต้นข้าวโพดเป็นผู้ผลิต ต้นข้าวโพดคือผู้ผลิต ต่อมาผู้บริโภคอันดับที่หนึ่งคือ ตั๊กแตน ผู้บริโภคอันดับที่สองคือกบ และผู้บริโภคอันดับสุดท้ายคือ งู ครูถามว่าในรูปนี้ ในห่วงโซ่อาหารนี้สมบูรณ์หรือยัง อ่า ยังไม่มีความสมบูรณ์ เพราะยังขาดสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนห่วงโซ่อาหารนั่นคือ ลูกศร หัวลูกศรชี้ไปทางไหน หัวลูกศรชี้ไปทางผู้บริโภค ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับคาบเรียนวิทยาศาสตร์เรื่องห่วงโซ่อาหารนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ